มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สู้ต่อคีโมอีกสี่ครั้งค่ะ อาต้อยเศรษฐา ยิ้มได้กลับบ้านแล้วค่ะ แฟนๆใจชื้นนะคะ อีฟพุทธิดาลูกสาวของอาต้อยเศรษฐา เผยภาพคุณพ่อหลังออกจากโรงพยาบาลนะคะ แฟนๆยังคงส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับศิลปินนักแสดงรุ่นใหญ่ อาต้อยเศรษฐาศิระฉายา ที่ต้องเข้ารับการรักษามะเร็งปอดระยะที่สี่ ซึ่งอาต้อยเองก็เพิ่งจะกลับเข้าโรงพยาบาลเพื่อทำคีโมครั้งล่าสุดนะคะ หลังฉลองวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ท่ามกลางแฟนๆ ที่ส่งความห่วงใยมาให้มากมายเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ อีฟพุทธิดาลูกสาวอาต้อยได้โพสต์ภาพที่ทำให้ใจชื้นขึ้นมา ลงใน อินสตาแกรม นะคะ ซึ่งเป็นภาพอาต้อยนั่งยิ้มสดใส หลังได้กลับบ้านค่ะ พร้อมกับข้อความว่ายิ้มหน่อย ได้กลับบ้านมาเจอหลานก็จะหน้าบานประมาณนี้ฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สู้ต่อไปเหลืออีกสี่ครั้ง ขณะที่คนในวงการแล้วก็แฟนๆต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้อาต้อยอย่างล้นหลามเลยค่ะ ทางทีมงานเองขอเป็นกำลังใจให้อาต้อยหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Fitspo ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ